มาค่ะวันนี้จอยจะพามากินหมูกระทะกากเจียวเจ้าแรกในพัทยา กากเจียวของที่ร้านนี้นะคะเขาคั่วมาแบบหอมหอมและน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากเพิ่งเคยได้ลองหมูกระทะกากเจียวเฮ้ยมันก็เข้าอยู่เหมือนกันนะหมูกระทะของที่ร้านนี้นะคะเขาจะขายแบบเป็นชุดเสิร์ฟมาพร้อมกับชุดผักมีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่ราคาชุดเล็กเริ่มต้นแค่ 280 บาทเองร้านนี้นะคะเป็นร้านเปิดใหม่อยู่แถวพัทยาใต้เลยอยากรู้แล้วว่าสิว่าเป็นร้านไหนบอกเลยว่าต้องรีบตามจอยมาแล้วมาจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านวันใหม่หมูกระทะบรรยากาศของที่ร้านนะคะ เปิดเพลงชิลๆนั่งเป็น feel แบบ camping ชุดหมูกระทะที่จอยสั่งนะคะ จะเป็นชุดใหญ่เลย ราคาชุดใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ 380 บาท ในชุดนะคะเขาจะมีกากเจียวมาให้ด้วยหนึ่งถ้วย แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับชุดผักขอบอกเลยนะคะว่าหมูกระทะ3ชั้นของที่ร้านวันใหม่คือดีมาก ทั้งมันทั้งเนื้อนี่มาแบบชั้นๆย่างแบบเกรียมๆไม่ไหม้หน่อยคือฟินส่วนน้ำจิ้มนะคะ รสชาติอร่อยเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลย ส่วนใครนะคะที่ชอบกินกากเจียวแบบฉ่ำๆมันๆที่ร้านเขามีขายแยกด้วยนะคะ แค่ถ้วยละ 49 บาท กินหมู3ชั้นเกรียมๆไม่ไหม้หอมๆโรยด้วยกากเจียวแบบฉ่ำๆแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มมันเป็นอะไรที่โคตรละฟินจริงๆสายหมูกระทะนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดร้านนี้ ส่วนใครที่ชอบกินเนื้อนะคะ ที่ร้านเขาจะมีสันคอเนื้อแล้วก็ ribeye ด้วย เราสามารถสั่งแยกเพิ่มเติมได้เลย สันคอเนื้อติดมันฉ่ำๆกินกับน้ำจิ้มนะคะ บอกเลยว่าฟินเวอร์ส่วนใครนะคะที่อยากสั่งเมนูอื่นๆเพิ่มเติมสามารถสั่งแยกได้เลยจ้ามาค่ะสายหมูกระทะตามจอยมาได้เลยที่ร้านวันใหม่หมูกระทะพัทยาพิกัดร้านนะคะ จะอยู่เส้นถนนพัทยาใต้ตรงข้ามกับร้านหมานกะเพราและก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กร้านเปิดให้บริการตั้งแต่4โมงเย็นจนถึง6โมงเช้ามาค่ะรีบตามจอยมากินของอร่อยกันได้เลยจ้าบ๊ายบาย